และพยายามที่จะชักนำเอาความรู้ที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยเข้ามาช่วยนะคะ โดยนำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือว่าความรู้ที่มีอยู่ในวิถีชีวิตของชุมชนเนี่ยเข้ามาช่วยสร้างสมดุลให้กับสังคมนะคะ โดยพยายามไม่ให้จำกัดการศึกษาเนี่ยอยู่เฉพาะการศึกษาในระบบโรงเรียนนะคะหรือตามรูปแบบที่รัฐกำหนด แล้วก็พยายามที่จะให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา เพื่อสร้างความสมดุลให้กับสังคมแล้วก็เกิดการพัฒนาทุกภาคส่วนอย่างเสมอหน้า
จากที่ผ่านมาเราคงจะพอมองออกแล้วนะครับว่าหัวใจสำคัญของการปฏิรูปการศึกษานั้นมี2ส่วนด้วยกัน อย่างแรกก็คือการปฏิรูประบบความคิด เพื่อรื้อถอนระบบความคิดเก่าไปสู่ระบบความคิดใหม่ เพื่อกำหนดจิตสำนึก ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการกระทำอย่างที่2ก็คือการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษา เพื่อทำให้การปฏิรูปการศึกษาเป็นไปได้ในทางปฏิบัติ และการปฏิรูประบบความคิดนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยนกรอบคิดใน3มิติด้วยกันครับ คือกรอบคิดเกี่ยวกับการศึกษา กรอบคิดเกี่ยวกับคนและธรรมชาติ และกรอบคิดเกี่ยวกับความรู้ครับ
ในส่วนแรกเนี่ยนะคะที่สำคัญเนี่ยก็คือว่าเราคงจะต้องกลับมาทบทวนนะคะนิยามหรือว่าการมองเรื่องของการศึกษานะคะ การที่เราเนี่ยเคยมองการศึกษาเนี่ยว่า มันเป็นจะต้องเกิดขึ้นอยู่ในระบบโรงเรียนเท่านั้นนะคะแล้วก็การศึกษาเนี่ยก็จะถูกวัดโดยวุฒิบัตรหรือปริญญาบัตรอันนั้นเนี่ยก็เป็นการมอง ในวิธีการที่เราเนี่ยเหมือนกับว่าในช่วงที่เรากำลังมุ่งเน้นการศึกษาในระบบเนี่ยนะคะเราก็จะให้ความสำคัญแบบนั้น ซึ่งการทำอย่างนั้นเนี่ยเราก็ละเลยตัวการศึกษาในรูปแบบอื่นๆนะคะซึ่งมีอยู่ ซึ่งความจริงเนี่ยถ้าเรามองเนี่ยเราจะพบว่าชีวิตเราเนี่ยอยู่กับการศึกษาในระบบเนี่ยนะคะไม่ว่าคนคนนั้นจะเรียนสูงสักแค่ไหนเนี่ยสั้นมาก คือช่วงเวลาอาจจะ10หรือ20ปีเป็นอย่างมากนะคะแต่ชีวิตคนเนี่ยยืนยาว60ปี70ปี80ปีช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยคือช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นแม้แต่คนที่จบปริญญาตรีนะคะจบปริญญาโทมาแล้วเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาจริงๆเนี่ยคือการ ได้ทำงานจริงนะคะได้พบปะผู้คนได้ทำสิ่งต่างๆเราเนี่ยมักจะลืมไปนะคะว่าคนเหล่านี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเขากำลังได้รับการศึกษาเหมือนกันนะคะ มันเป็นการศึกษาตลอดชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นมิติใหม่ของการมองเรื่องของการศึกษาเนี่ยจึงไม่ควรจำกัดอยู่การศึกษาภายในโรงเรียนเท่านั้นนะคะเราต้องให้คุณค่าทั้งกับคนซึ่งไม่เคยเข้าโรงเรียนเลยแต่มีประสบการณ์ได้ทำสิ่งต่างๆมากมายรวมทั้งให้คุณค่ากับสิ่งที่คนเนี่ยได้สร้างสมหลังจากที่เขาเนี่ย ได้ จบการศึกษาแล้วนะคะหลังจากที่เราเองเนี่ยนะคะเริ่มที่จะอยู่กันในตึกในอาคารนะคะทำงานต่างๆอยู่ในห้องแลบอะไรกันมากขึ้นเนี่ยเราลืมนึกไปว่ามนุษย์เราเองเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์นะคะกับสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างมากนะคะและความจริงเนี่ยในระบบความสัมพันธ์ที่เรามีกับธรรมชาตินี้เนี่ยมันก่อให้เกิดการเรียนรู้หรือว่าก่อให้เกิดสิ่งต่างๆเนี่ยมากนะคะ แต่ว่าในยุคที่เราเรียกว่าเป็นยุคของที่มีฐานคิดแบบวิทยาศาสตร์เนี่ยมนุษย์เราเนี่ยเริ่มเปลี่ยนความคิดนะคะจากครั้งหนึ่งเนี่ยที่เราเคย เป้าหมายของการอยู่ร่วมกับธรรมชาติแบบสมดุลนะคะคือหมายความว่าธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรานะคะเราต้องไม่ทำลายธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยทำมาตลอดแต่พอมาเริ่มเข้าสู่ยุควิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าฐานคิดอันนี้เนี่ยหรือวิธีคิดอันนี้มันเปลี่ยนไปก็คือว่ามนุษย์เนี่ยจะต้องเอาชนะธรรมชาติแล้วก็เอาธรรมชาติเนี่ยมาใช้เพื่อประโยชน์ของมนุษย์นะคะแล้วก็มนุษย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางคือหมายความว่ามนุษย์เนี่ยเท่านั้นเนี่ยที่สำคัญที่สุดอันอื่นๆเนี่ยก็เป็นเหมือนผู้รับใช้หรือว่าเป็นสิ่งซึ่งมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะเอามาใช้ได้ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการทำลายธรรมชาติหรือการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติเนี่ย โดยที่ไม่มีขอบขีดจำกัดนะคะหรือว่าไม่มีตัวอุดมการณ์ที่จะรักษาธรรมชาติเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะคะในอันที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ย เริ่มหนีห่างจากธรรมชาตินะคะแล้วก็เราอาจจะลืมนึกไปว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยนอกจากจะอยู่ร่วมกันกับคนแล้วเนี่ยเราต้องอยู่กับธรรมชาติเพราะฉะนั้นในยุคนี้เนี่ยเราก็มานั่งโหยหานะคะว่าตอนนี้อากาศก็เป็นพิษนะคะน้ำก็เป็นพิษอะไรก็ไม่สะอาดนะคะเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยถ้าเรามองเห็นถึงว่าตัวความรู้ที่สร้างมาเนี่ยต้องเป็นความรู้ที่ ให้ความคุ้มครองธรรมชาตินะคะมีความอ่อนโยนกับธรรมชาติแล้วก็เราเนี่ยควรจะอยู่กับธรรมชาติแบบไหนเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมองเรื่องของธรรมชาติเนี่ย ต่างจากที่ยุคของวิทยาศาสตร์เนี่ยกำลังมองอยู่นะคะส่วนที่เป็นส่วนสุดท้ายเนี่ยนะคะคือส่วนของความรู้ซึ่งความจริงเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมโยงนะคะกับส่วนที่เราพูดถึงเรื่องของการศึกษาหรือว่าเรื่องของธรรมชาติเนี่ยนะคะในยุคแห่งการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยจะเป็นยุคที่ทุกคนจะรู้สึกว่าความรู้เนี่ยมันมากมายมันทับถมอะค่ะมันเยอะมาก แทบจะไม่มีใครเนี่ยสามารถที่จะรู้ทุกอย่างที่มันถูกสร้างขึ้นมาคือพูดง่ายๆว่าความรู้เนี่ยมันเกือบจะไร้พรมแดนไปแล้วนะคะเป็นเรื่องที่กว้างเพราะฉะนั้นเนี่ย หัวใจเนี่ยจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเนี่ยมีความรู้อะไรบ้างอยู่ในโลกแล้ว มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะเลือกสรรความรู้อย่างไรนะคะเราจะใช้ความรู้อย่างไรแล้วเราเนี่ยสามารถที่จะรู้ทันความรู้เนี่ยซึ่งมันเข้ามากำกับชีวิตเราเนี่ยมากมายเนี่ยได้อย่างไรนะคะอันนี้มันก็จะนำไปสู่ ตัวการปฏิรูปทั้งในส่วนที่ว่าเราเองเนี่ยไม่ควรที่จะไปเผลอชื่นชมกับความรู้ที่คนอื่นเขาสร้างมาแล้วก็มันไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของเราเองนะคะหรือว่ามองว่าถ้าเราสามารถรู้อะไรได้เยอะๆนะคะเราเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะคะเข้าถึงตัวเทคโนโลยีอะไรต่างๆพวกนี้ได้ก็แปลว่าเรามีความรู้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องมาถึงยุคนะคะที่เราเนี่ยมาตั้งคำถามว่าความรู้ที่มีอยู่มากมายนี้เนี่ยมีความรู้ชุดใดบ้างที่มันเป็นประโยชน์กับเราจริงๆนะคะถ้ายังไม่มีเราอาจจะต้องเริ่มสร้างความรู้นะคะแล้วเราก็จะต้องเริ่มลดการพึ่งพิงความรู้นะคะตั้งคำถามกับความรู้ถ้าเราจะเอาความรู้ที่คนอื่นสร้างมาใช้เนี่ยก็จะต้องนำมาใช้อย่างรู้เท่าทันนะคะจึงจะทำให้ตัวการใช้เราเนี่ยไม่ตกเป็นทาสของความรู้
การปฏิรูปกรอบคิดจึงเป็นการทำลายเขตรั้วที่ปิดกั้นการศึกษาออกจากกลุ่มคนในสังคมให้สามารถเข้ามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาได้และเปลี่ยนรูปแบบการจัดการศึกษาให้มุ่งเสริมสร้างคุณค่าและความเป็นมนุษย์ ความสามารถในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์และพัฒนาได้เต็มศักยภาพโดยไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่กลุ่มคนช่วงชีวิต ทุกพื้นที่สามารถเป็นพื้นที่ของความรู้ที่ทุกคนทุกเพศทุกวัยสามารถเรียนรู้ได้ และนี่เท่ากับเป็นการสร้างความเท่าเทียมกันให้กับทุกภาคส่วนของสังคมที่จะผลิตถ่ายทอดความรู้ให้กับสมาชิกได้เรียนรู้จากกันและกัน ร่วมกันสร้างสรรค์เพิ่มเติมความรู้ให้กันได้อย่างเสมอภาค ไม่มีใครด้อยกว่าใครไม่มีใครพิเศษกว่าใคร
หลักการสำคัญของการปฏิรูปการศึกษาเป็นการรื้อถอนระบบความคิดเดิมของคนในสังคมให้มองการศึกษาในมิติใหม่ส่วนการปฏิรูปการศึกษาจะสำเร็จลงได้ก็จำเป็นต้องอาศัยการดำเนินการในภาคปฏิบัติการด้วยนะครับซึ่งยุทธศาสตร์สำคัญในการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษานั้นก็ได้แก่การจัดระบบโครงสร้างและกระบวนการโดยเน้นให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคมรวมทั้งการกระจายอำนาจสู่เขตพื้นที่การศึกษาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยครับ
การที่เรา จะปฏิรูปการศึกษาเนี่ยนะคะเราคงต้องมาตั้งหลักกันดีๆพอสมควรทีเดียวนะคะ คือเป้าหมายของการปฏิรูปการศึกษาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีความชัดเจนนะคะคือเราอยากจะให้กระบวนการการศึกษาอันนี้เนี่ยมาทำให้คนเนี่ยเกิดกระบวนการเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะมาใช้ชีวิตเนี่ยนะคะได้อย่างเป็นสุขหรืออะไร ตามสภาพการของแต่ละคนเนี่ยนะคะ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าที่เราได้ พูดกันมาโดยตลอดเนี่ยก็คือว่า ตัวการศึกษาเนี่ยซึ่งมันจัดอยู่เนี่ยภายใต้กระบวนการที่รัฐจัดให้ก็แล้วกันนะคะจริงๆการศึกษาเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐนะคะที่จะต้องจัดให้กับประชาชนเราก็จะต้องมานั่งคิดถึงตัวระบบการศึกษาใหม่ทั้งหมด ตัวราชการเนี่ยคงเป็นแค่ตัวระบบเล็กๆหรือกลไกเล็กๆนะคะที่จะมาช่วยนะคะสนับสนุนทำให้บางส่วนเนี่ยเป็นรอยเชื่อมต่อระหว่างภาคของรัฐบาลกับภาคของตัวของการจัดการศึกษานะคะ ในตัวการที่จะให้ความสะดวกหรือว่าเป็นตัวการที่จะให้ สิ่งต่างๆบรรลุเป้าหมายภาษาปัจจุบันนี้นะคะเขาเรียกการเป็นการสับเปลี่ยนกระบวนทัศน์นะคะหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบถอนรากถอนโคนคือจากบนเนี่ยนะคะค่อยๆไหลลินนะคะลงมาข้างล่างเนี่ยคำสั่งเนี่ยกลายเป็นว่าส่วนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะคะคือคนเนี่ยเป็นคนบอกว่าตัวเองต้องการอะไร นี่คือการกระบวนการ